สวัสดีค่ะพบกับแม่ค้าสายคมค่ะเจอกันนะคะ กับเช้าวันศุกร์นะคะ วันนี้แม่ค้ามี ดาบนะคะ เป็นดาบไทยค่ะมาให้พี่ๆชมกันทั้งหมดหกเล่มนะคะ วันนี้ดาบของแม่ค้าทำมาจากเหล็กตลับลูกปืน Japan นะคะ มีมาด้วยกันแค่หกเล่มเนาะ เดี๋ยวมาดูเล่มแรกนะคะ สเปคเป็นยังไงเดี๋ยวแม่ค้าจะไล่ตั้งแต่เล่มที่ยาวสุดแล้วกันเนาะ เล่มนี้ค่ะ เล่มที่หนึ่งนะคะ เล่มนี้จะยาวสุดเนาะใบกว้าง หนึ่งจุดสี่ ค่ะ ใบยาว สิบแปดจุดสอง สันสี่มิลนะคะ สันสี่มิลไล่ปลายบางค่ะ ด้ามจับหก ด้ามจับเก้านิ้วนะคะ คอเหล็กค่ะ เล่มนี้จะเป็นเล่มที่หนึ่งนะคะ เป็นเล่มที่ยาวสุดเนาะ สิบแปด นิ้วสองหุน มาดูความคมกันนะคะ ดาบตลับลูกปืนนะคะ ชุดนี้มีหกเล่มนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจก็ทักมาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สอง ค่ะ นานๆแม่ค้าจะทำมาทีนะคะ เพราะว่าดาบเนี่ยค่อนข้างทำยากนะคะ แล้วก็ใช้เวลาในการทำค่ะ ก็นานๆจะทำมาทีนึงเนาะไม่ได้ทำบ่อยค่ะ ต่อไปเล่มที่สองนะคะ เล่มนี้ กว้าง หนึ่งจุดสี่ ยาว สิบเจ็ดจุดหก สันห้ามิลนะคะ สันห้ามิล สันห้ามิลไล่ปลายบางเนาะ ด้ามจับของเขาเท่ากันหมดนะคะเก้านิ้วค่ะ คอเหล็กนะคะ ชุดนี้หกเล่มไหมคะ จะให้ราคาเท่ากันหมดนะคะ เล่มละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ พร้อมฝัก พี วี ซี จะส่งฟรีทั่วไทยปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะสำหรับ ดาบตลับลูกปืนนะคะ ต่อไปเล่มที่สาม เล่มที่สามกว้าง หนึ่งจุดห้า ยาว สิบเจ็ด นิ้วสันห้ามิลนะคะ สันห้ามิลไล่ปลายบางเนาะดาบเนี่ยก็จะเหมาะกับอ่า ลูกค้าท่านไหนที่ชอบแบบ นำไปสะสมนำไปโชว์หรือว่านำไปใช้งานจริงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟันไม้ได้นะคะ ฟันไม้ฟันกิ่งไม้ได้หรือว่าแบบ เข้าสวนทำสวน อ่าฟันพวกที่ที่แบบหญ้ารกๆหรือยังไงนะคะผู้ไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับท่านไหนที่ชอบดาบเนาะ บางท่านก็บอกว่าเอาไปโชว์แค่ข้างฝาก็พอแล้ว <laughs> นำไปโชว์ สำหรับเล่มนี้นะคะ เล่มที่สามค่ะ ทุกเล่มใช้งานได้จริงนะคะ ฟันไม้ได้ค่ะ ต่อไปเล่มที่สี่ค่ะ เล่มนี้ เล่มที่สี่กว้าง หนึ่งจุดห้า ยาว สิบหกจุดสี่ ค่ะ สันหกมิลนะคะ เล่มนี้สันหกมิลไล่ปลายบางเนาะ ทุกเล่มทำจากเหล็กตลับลูกปืน Japan ทั้งหมดเลยนะคะ ชุดนี้เขาเล่มไม่ยาวมากเนาะอ่าแม่ค้าทำ ทำดาบเมื่อก่อนน่ะ อ่าจะเป็นดาบสปริงนะคะ เป็นดาบสปริงเมื่อสิ้นปีเนาะ ทำเมื่อสิ้นปีแล้วก็ไม่ได้ทำอีกเลยนะคะสำหรับดาบ ต่อไปเล่มที่ห้าค่ะ เล่มนี้เล่มที่ห้ากว้าง หนึ่งจุดห้า ยาว สิบหกจุดห้า ค่ะ สันหกมิลนะคะ สันหกมิลค่ะ เป็นดาบไทย สวยมากเลยค่ะดาบ ดาบค่อนข้างทำยากนะคะ แล้วก็ใช้เวลาในการทำนะคะ มันทำยากกว่ามีดเนาะ ก็เลยไม่ได้ทำบ่อยนะคะสำหรับท่านไหนที่ถามหาอยู่เรื่อยๆว่าแม่ค้าไม่ค่อยได้ ลงมีดดาบบ้างเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ นานๆทำทีนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจก็ทักมาได้เลยค่ะ วันนี้มีหกเล่ม เล่มสุดท้ายเล่มที่หกค่ะ กว้าง หนึ่งจุดห้า ยาว สิบหก นิ้ว สัน ห้า มิลนะคะ เล่มนี้ อ่าไม่ว่าจะเป็นเล่มยาวสุดอ่าสิบแปด นิ้วเนาะหรือ สิบหก นิ้วนะคะแม่ค้าจะให้ราคาเท่ากันหมดนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท พร้อมฝัก พี วี ซี พร้อมส่งนะคะ ปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ไม่สะดวกโอนก็แจ้งปลายทางได้นะคะ คมกริบทุกเล่มค่ะ วันนี้ดาบไทยตลับลูกปืน Japan มีทั้งหมด หก เล่มถ้าพี่ๆสนใจก็ทักมาค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สอง ค่ะ เบอร์นี้ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้นะคะ ขอดูรูปชัดๆอีกทีในไลน์นะคะ วันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ